ก่อนหน้านี้ผมทำอาชีพเป็นเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับ ติดตั้งโครงข่ายอินเทอร์เน็ตให้กับบริษัทหนึ่ง ครับผมหลังจากนั้นก็ได้หันกลับมาทำเกษตรที่ตัดสินใจกลับมาทำเกษตรตอนนั้นคุณย่าเนี่ยเขาเห็นว่าพื้นที่มันว่างก็เลยเริ่มปลูกผมเองเนี่ยเป็นหลานเห็นที่บ้านทำก็เลยมาช่วยเพราะว่าคุณย่าเขาก็อายุเยอะเราก็เลยมาช่วย
คุณโอ๊คเกษตรกรรุ่นใหม่ที่กลับมาสานต่ออาชีพการทำนาของครอบครัว ด้วยการพัฒนาคุณภาพการผลิตให้ได้มาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ เน้นปลูกสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการ โดยมีโรงสีที่ได้มาตรฐานสำหรับการแปรรูปเองอย่างครบวงจร และยังได้แตกลายการผลิตเป็นผงข้าวกล้องงอกที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ถึง สาม เท่าค่ะ
หลักๆเลยทำเกี่ยวกับข้าวก็คือคุณย่าเนี่ยเขาไปเจอข้าวแปรรูปก็คือข้าวกล้องงอก เสร็จแล้ว ซื้อมาซื้อมาทานแล้วมันดีขึ้น ก็เลยอยากทำเพราะว่าพื้นที่มันเหลือการเลือกสายพันธุ์ข้าวที่มาปลูกเนี่ยก็จะมีตลาดมานำด้วยครับตอนนี้ก็ จะเป็นช่วงของคนที่เขากำลังฮิตไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกขสี่สิบสามแล้วก็หอมมะลิแดงเนี่ยก็จะเป็นส่วนน้อยเป็นบางปีเป็นตามกระแสไอเดียแนวคิดที่ผมอยากแปรรูปก็คือผมเล็งเห็นว่าคนทำข้าวเนี่ยเขาก็เยอะชาวนาที่ทำข้าวเนี่ยเยอะมากแล้วก็การแปรรูปอย่างเช่นข้าวกล้องงอกเนี่ยก็เยอะผมเนี่ยอยากได้อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ให้กับผมผม นำข้าวกล้องงอกเนี่ยไปบดเป็นผงพอบดเป็นผงเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ว่ายังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ผมก็เลยอยากจะทำเป็นผงข้าวกล้องงอกพร้อมดื่มเหมือนพวกทีนวันปรุงแต่งรสชาติที่พอเหมาะที่อร่อยสามารถชงได้เลยข้าวของผมหลักๆเลยส่วนใหญ่จะส่งเข้าไปทางในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดก็จะมีลูกค้ารายใหญ่ที่มารับซื้อเราอยู่ ครับทุกเดือนสูงสุดประมาณห้าตันครับทุกเดือนนะอันนี้ได้ทุกเดือนเลยอีกตลาดหนึ่งก็คือได้ไปแตะตลาดต่างประเทศอย่างประเทศจีนแต่ว่าเป็นข้าวกล้องงอก
แต่เดิมเนี่ยเราจะมีการให้ความรู้การรับเข้ามาโดยให้สิทธิพิเศษกับทายาทนะคะ นอกจากนั้นเราจะมีในเรื่องสินเชื่อ มีการให้ความรู้เติมความรู้ให้เป็นสม่ำเสมอ และน้องเองเนี่ยมีทั้งเรื่องสินค้าเกษตรอินทรีย์ มีทั้งการแปรรูปสินค้าเพิ่มมูลค่าให้มันเป็นจมูกข้าว ให้มันง่ายต่อการรับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามีสินเชื่อที่มีส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นกรีนเครดิตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของสินค้าที่มีการยกระดับของสินค้าพวกเกษตรอินทรีย์ มีการต่อยอดผลผลิตให้ช่องทางการจำหน่ายนะคะ เรายังมีในเรื่องสินเชื่อ New Gen ฮักบ้านเกิดนะคะ ก็คือมีทุนตั้งต้นให้เขาโดยเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เพื่อให้ทายาทหรือแต่ละคนที่สนใจอยากจะกลับมาพัฒนาชุมชนของเขาได้มีทุนค่ะ
นอกจากนี้คุณโอ๊คยังใช้สื่อออนไลน์ในการสร้างคอนเทนต์เพื่อสนับสนุนสินค้าทำให้สามารถเข้าถึงผู้บริโภคและจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้น เจ๋งแบบนี้กดไลค์ให้เลยค่ะ สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร